มาทั้งหมดนะคะ สามคนค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่คือค่ะ วิธีกินข้าว กินข้าวของเขานะคะ ก็จะมีแจ่ว แกงหน่อต่าว มาจากไหนอะ
จากพม่า
จากพม่า แล้วมายังไง มาทางไหน
บินมา ปั๊บ มันจะหลอกเขาจะด่าคือนั่นนี่คือเว้น
เรียบร้อยเถอะเด้อ นั่งพับเพียบอีกบาดนี้ งามแท้ อันนี้หัวหน้าโจร หนัก โอ้ หนักคือโจรนี่วะ ส่งกะขาดบาดนี้ เอาเข้าไป ลูกน้องโจรกะส่งขาด ก้นขาดคือกัน เอา
ลง
มึงนะ เบิ่งไม่ถูกเขาเลย <laughs> บ่วงกินข้าว